พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับวันไหนที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับนะสามารถรับ skin Legend Limited โคตรเยอะนะครับทำได้ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมาแจกโค้ดที่ผมมองว่าเพื่อนๆน่าจะอยากได้มากที่สุดสำหรับตอนนี้นะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมวันพันแมนนะครับนะค่าพลังไม่ถึงแต่สามารถต่อสู้เพื่อชนะได้นะครับนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับนะเช้าเช้าสายๆบ่ายๆไม่รู้จะดูอะไรก็อย่าลืมดูช่อง God USOPP กันด้วยนะครับผมวันนี้เพื่อนๆน่าจะเปิดเทอมกันหลังโรงเรียนแล้วนะครับใครเรียนออนไลน์หรือว่าใครเรียนที่โรงเรียนก็คอมเมนต์กันได้นะครับช่วงนี้ฝนตกนะทุกคนเออดูแลกันด้วยนะครับผมนะก็ระวังสัตว์เลื้อยคงเลื้อยคลานก็ด้วยนะครับเมื่อเช้าพี่ก็เพิ่งเจอน้องตะขาบตัวยักษ์ไปนั่นเองนะครับแต่จริงไม่น่าเรียกน้องหรอกแต่ว่าเรียกให้มันน่ารักไปงั้นแหละ <laughs> ยังขนลุกอยู่เลยเฮ้ยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะกิจกรรมตัวนี้เนาะก็เพื่อนๆน่าจะรอคอยกันมากๆนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปอัปเดตกิจกรรมของวันพันแมนก่อนนะทุกคนเออเพราะว่าอะไรนะครับนะเพราะว่าตอนเช้าที่ผมอัปเดตไปนะครับนะเพื่อนๆสังเกตดูค่าพลังของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าไอ้ด่านรองสุดท้ายอ่ะมันต้องมีค่าพลังงานคือ สองหมื่น ใช่ไหมเพื่อจะสามารถชนะบอสตัวนี้ได้นะครับผมแต่ที่ให้ผมจะสื่อให้เพื่อนๆดูเพราะว่าตรงนี้นะครับค่าพลังงานของผมยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าผมสามารถชนะบอสที่มีค่าพลังงาน สองหมื่น ได้นะครับผมนะก็อย่าบอกเพื่อนๆนะครับว่าใครที่แบบค่าพลังงานไม่ถึงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะลองต่อสู้ไปก่อนได้นะครับผมนะเผื่อแบบมันโจมตีชนะอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะได้ได้รับ skin กันง่ายมากขึ้นนะครับผมนะโอเควันนี้ผมก็ยังเหลือการฝึกฝนอยู่อีกสองครั้งนะครับเดี๋ยวจะลองฝึกฝนแล้วลองสู้กับบอสล่าสุดนะทุกคนดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าเพราะบอสล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมนะโอเคฝึกฝนไปครับผมโอเคติดติดคีไหมไม่ติดนะครับผมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคติดคีนะครับผมนะตอนนี้ผมมีแค่ ห หมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับเราจะลองสู้กับบอส สองหมื่นแปดพัน ดูนะทุกคนว่าจะได้หรือเปล่านะครับ พัมทะเลดำดูซิว่ามันจะบั๊กจริงหรือเปล่า ชนะไหมโอ้โหล้มเหลวว่ะทุกคนโอเคก็ตรงนี้เพื่อนๆถึงตรงไหนกันแล้วบ้างก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับนะส่วนการแลกโค้ดรับโค้ดนะครับเผื่อบางคนที่แบบยังงงอยู่ทุกคนกดมาที่รับการ์ดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆทำภารกิจเนี่ยทุกคนกรอกโค้ดเพื่อรับการ์ดนะครับก็กดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะโค้ดของเพื่อนที่เราอยากได้ได้เลยนะครับวันหนึ่งจะได้สามโค้ดนั่นเองนะครับนะก็ตรงนี้อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับกิจกรรมยังพอมีเวลาอยู่นะทุกคนเออก็แต่ที่สำคัญก็รีบๆหน่อยละกันนะครับนะเผื่อแบบมันหมดไปนะครับผมแล้วก็เกิดสมมติว่ามันหมดไปนะครับบอกเลยว่าครั้งหน้ามาอาจจะไม่ได้มาแบบฟรีๆแล้วนะครับเหมือน skin อุลตร้าแมนนั่นเองนะครับนะก็ใครที่ยังไม่ได้ก็รีบไปรับนะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนถามหากันเยอะมากๆนะครับเกี่ยวกับว่าพี่ครับลอตเตอรี่หายไปไหนพี่ครับลอตเตอรี่ลูกแก้วหายไปไหนนะครับตอนนี้นะครับนะเขากลับมาแล้วนะครับพร้อมกับการกลับมาที่แบบโคตรแบบดีนะทุกคนเออเพราะว่า skin ข้างในนะครับบอกเลยว่า จี เอ็ม แบบ I love อะ I love จี เอ็ม ก็งานเนี่ยทุกคนเออ จี เอ็ม เขาทำดีหวังอะไรหรือเปล่าขายหวังขาย skin วอลพาที่จะเข้ามาใหม่หรือเปล่าอันเลนกับเอออิลูเมียแสงอาทิตย์อะหวังขายอันนั้นหรือเปล่า <laughs> เลยใส่อันนี้เข้ามานะทุกคนตรงนี้นะครับผมนะเกิดมองเผินๆไปนะครับก็อาจจะมี skin ที่เคยแจกฟรีมาด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับไหนนี่ skin ของเออเซลฟิตนะครับ skin ยีน่าตัวนี้ก็เคยแจกมาแล้วนะครับแล้วก็ skin แก๊กนะครับผมนะตัวนี้ก็แจกมานะครับแบบแจกฟรีง่ายๆเนาะส่วนโตโร่ตรงนี้นะครับจะต้องซื้อนะทุกคนเออแต่ว่าซื้อในราคาไม่แพงแวนตัวนี้ก็เคยแจกมาแล้วนะครับผมนะส่วนสอง skin ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับก็คือแอททิตตรงนี้นะครับผมนะถึงจะเคยแจกมาแต่ว่า skin ตัวนี้ก็ยังราคาแพงอยู่นะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่มองว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยก็คือ skin ของอเลสเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะสามารถรับได้ฟรีนั่นเองนะครับผมนะที่สำคัญตรงนี้นะครับ จี เอ็ม เขากันแบบเขาเรียกไงรับประกันความเกลือให้เราด้วยนะครับผมนะก็คือไอจากเหรียญทองนักกีฬาตรงเนี้ยทุกคนนี่ก็กดมาที่ตรงนี้นะครับร้านค้านะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมนี่แลกลอตเตอรี่นะครับนะก็คือจะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ตามสุดคือยี่สิบสองเหรียญนะครับนะจะได้พวกแก๊กนะครับยีน่าเซลฟิตนะครับผมโตโล่แวนนะครับผมนะส่วนอันสองอันที่แพงนะครับผมนะก็คือ skin ของแอทิตแล้วก็ skin ของอเลสเตอร์นั่นเองนะครับนะส่วนวันนี้นะครับผมมีโค้ดลูกแก้วมาแจกท่านผู้ชมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ทุกคนดูก่อนด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมดองลูกแก้วมาเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาแลกลูกแก้วตรงนี้ด้วยนะครับผมนะได้วันละต้องสามลูกนะทุกคนเออใครที่ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับจะมีลูกแก้วแบบเยอะมากๆนะครับตอนนี้ผมมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดลูกแล้วนะครับผมจะมาลองดูซิว่าห้าสิบเอ็ดลูกได้หรือเปล่านะครับผมนะไปครับผมห้าลูกแรกครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมใน skin มาออกมาเลยหรือเปล่าคือผมขายแค่ skin ตัวเดียวเนาะโอกาสการออกจะยากมากๆนะครับผมอุ้ยได้เหรียญว่ะเหรียญมาห้าอันเลยนะครับผมนะแต่เหรียญเยอะสุดคือห้านั่นเองนะครับก็ถือว่าเกลือนะครับตัวนี้คือสุ่มไปยังไงก็การันตีเหรียญแน่ๆอยู่แล้วนะครับยังไงผมก็การันตีเออ skin อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าให้ผมเกลือที่สุดเนาะเพราะว่าผมมีลูกแก้วห้าสิบเอ็ดลูกแต่ skin ต่ำสุดคือ สี่สิบสอง เหรียญนะครับในการแลกนะครับยังไงผมก็ได้อยู่แล้วนะครับผมนะต่อให้ผมจะได้ทีละหนึ่งเหรียญก็ตามนะครับผม <laughs> ไปกันต่อครับผมครั้งที่สามครับโอ้โหได้มาอีกเยอะอยู่พอสมควรนะทุกคนนะโอเคตอนนี้ผมมียี่สิบเหรียญแล้วนะครับผมนะไปไปกันต่อครับผม โอเคไปกันต่อครับผมเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับผมยังไงเราได้ skin ฟรีๆอยู่แล้วครับผมไปครับผมโอ้โหไม่ออกว่ะดีนะที่มันไม่ออกผมอยากให้มันไม่ออกนะทุกคนนะถ้าเกิดสมมติว่าผมมันผมแบบออกมาแล้วแบบว่าได้ skin เลเตอร์เลยเหรียญของผมก็ <laughs> เหรียญของผมก็ต้องเอาไปทิ้งนะครับผมลกกระเป๋าด้วยนะครับโอเคมีสามสิบแปดแล้วโอเคสุ่มอีกห้าครั้งไปเลยแล้วกันนะครับผมมาดูซีวัดดวงไปเลยครับผมจะได้หรือเปล่า ห้าลูกหรือเปล่าห้าลูกเน้นๆหรือเปล่าโอเคห้าลูกเน้นๆนะครับนะตอนนี้มีสี่สิบสามลูกแล้วนะครับนะสี่สิบสามเหรียญเนาะยังไงสามารถแลกได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปแลกโชว์ท่านผู้ชมเลยดีกว่านะครับผมนะก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ร้านค้านี่เห็นไหมแลกเหรียญนะครับตรงนี้ก็จะสามารถแลกได้ทุกตัวแล้วนะครับแต่ว่าผมขาดแค่หนึ่ง skin เท่านั้นที่ยังไม่มีนะครับก็คือ skin ของอเลสเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ กดแลกแบบฟรีๆชิวๆไปเลยนะครับนะก็ลูกแก้วสีฟ้าก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกแก้วเกลือนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับนะก็บอกเลยว่าดีมากๆนะครับนะสำหรับใครที่ดองลูกแก้วมาเยอะๆนะครับสามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะทุกคนเออเกิดใครมีลูกแก้วแบบเป็นร้อยนี่บอกเลยว่าได้ สองสาม skin เลยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆสุ่มไปแล้วได้ skin ตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆสุ่มได้แล้วอยากแลกตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดสุ่มตัวนี้ไปนะครับวันนี้เกิดดวงดีก็อาจจะได้ลูกแก้ว rare ตรงนี้มาด้วยนะครับวันนี้ลูกแก้ว rare ก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า จี เอ็ม เขาไม่ยอมเปลี่ยนสักทีนะทุกคนเออมันก็ยังเป็นแบบ skin เก่าๆที่วนไปวนมาอยู่นะครับไม่มีอัปเดต skin ใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับหวังว่านะครับผมในการร่วมมือเนาะ ROV X กับเออ เอช โอ เค นะครับผมนะจะมีลูกแก้ว rare เข้ามาดีๆบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะก็คือใครที่สุ่มไปไม่ต้องกลัวนะว่าแบบเอ้ยมันจะไม่ได้ลูกแก้ว rare เปล่าเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมลอตเตอรี่แบบพิเศษนะครับผมนะก็ยังมีลูกแก้ว rare อยู่ตรงนี้อยู่ทุกคนก็ลูกแก้ว rare นะครับเราจะต้องสุ่มให้ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยทุกคนมันจะการันตีลูกแก้ว rare หนึ่งลูกเลยนะครับนะก็ตรงนี้สามารถมาใส่กันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะรอคอยกันมากๆนะครับโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ดใหม่จากทาง Twitter นะครับผมแต่ว่าผมก็เคยแจกไว้ในช่องแล้วนะครับผมนะแต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นโค้ดลูกแก้วเนาะเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้เคยใส่นะครับผมนะก็สามารถมาใส่ได้โค้ดนี้ผมลองใส่เมื่อเช้าในรหัสสำรองแล้วนะครับผมนะยังสามารถใส่ได้อยู่นั่นเองนะครับผมนะจะได้ลูกแก้วแบบฟรีๆเอาไปสุ่มแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเลยเนาะก็เป็นโค้ดตามนี้นั่นเองนะครับนะก็คือใครที่แบบมีเพื่อนๆนะครับอยากได้ลูกแก้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับเป็นลูกแก้วที่สามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะสุ่มแล้วก็ได้ skin กันทุกคนนะครับผมนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ skin จริงๆนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วย skin ฟรีแบบชิวๆนะครับผมนะเป็น skin ระดับ legend ด้วยนะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับนะก็ใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับอเลเตอร์บ๊ายบายครับ <laughs> ปัญญาอ่อนแท้วะบ๊ายบายครับผม
Focus on yourself first.